สวนยางเนาะ เพื่อนๆก็สิสับสน <laughs> มาสวนยาง
ญาติท่านผู้ดูแลระบบนะคะ ส่งงานสายไปนิดนึงค่ะ ญาติท่านผู้ดูแลระบบนะคะ ส่งงานสายไปนิดนึงค่ะ ที่เฮาเว้าคุ้นเคยกันก็จะขุดมันค่ะ ยายไลเอาหัวมันให้เบิ่งเนาะ <laughs> ปลูกไว้แล้วบ่ได้เข้ามาใส่ใจค่ะ ทุกอย่างทันบัวค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังให้กำลังใจที่ยังจับมือกันค่ะ
อ่ะบ้านยายไลเอิ้นกลมันหรือขุดมันเป็นคำเว้าคำเดียวกันค่ะ แต่เป็นคำเว้าของคนละสวนยางเนาะ เพื่อนๆก็สิสับสน <laughs> มาสวนยาง
ญาติท่านผู้ดูแลระบบนะคะ ส่งงานสายไปนิดนึงค่ะ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน <laughs> จับมือเดินสู่ฝั่งฝันนำกันจ้า เดิมๆค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนาะ มื้อนี้มากลมันค่ะ มาขุดมัน
ญาติ
ท่านผู้ดูแลระบบนะคะ ส่งงานสายไปนิดนึงค่ะ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน <laughs> จับมือเดินสู่ฝั่งฝันนำกันจ้า ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน <laughs> จับมือเดินสู่ฝั่งฝันนำกันจ้า
อังนะ <laughs> เข้าใจเกษตรกรค่ะ เกษตรกรเวลาเฮาไปซื้อปุ๋ย <laughs> ไปซื้อปุ๋ย ไปซื้อปีที่แล้วนะ เพราะว่าไปซื้อปุ๋ยมาใส่ยางบ้าง ใส่ข้าวบ้างนะ <laughs> ก็เลยได้เสื้อมาค่ะ ก็เลยเห็นเป็นชุดทำงานชุดเก่าๆ ชุดที่เฮาเว้าคุ้นเคยกันก็จะขุดมันค่ะ ยายไลเอาหัวมันให้เบิ่งเนาะ <laughs> ปลูกไว้แล้วบ่ได้เข้ามาใส่ใจค่ะ ทุกอย่างทายาทท่านผู้ดูแลระบบนะคะ ส่งงานสายไปนิดนึงค่ะ พื้นที่เนาะ พื้นที่บ้านยายไลจะเอิ้นก้นมัน <laughs> แต่บางพื้นที่เป็นความเว้าแบบภาษาเนาะ
ยายไลก็จะเฮ็ดงานค่ะ มาสวนยางแหละ นี่ค่ะ เห็นปะ สวนยาง แล้วก็สวนมันอยู่นำกันค่ะ สวนมันอยู่
ที่เฮาแปลงเดียว แต่เฮาปลูกหลายอย่างนะแม่ค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ดูแลระบบที่นำส่งอุไรสอน
ที่เฮาเว้าคุ้นเคยกันก็จะขุดมันค่ะ ยายไลเอาหัวมันให้เบิ่งเนาะ <laughs> ปลูกไว้แล้วบ่ได้เข้ามาใส่ใจค่ะ ทุกอย่างค่ะ
คือไอ้เวชภัณฑ์อีหยังต่างๆ ที่เกี่ยวกับเกษตรกรนะคะ เพิ่นก็ให้กำลังใจไอ้คนที่ไปซื้อปุ๋ย คือได้ให้เสื้อมา <laughs> ยายไลก็ได้หลายโตค่ะ มันหมู่เพิ่นงามงามเนาะ มันเฮาก็ส่ำนี้แหละค่ะ <laughs> ค่ะ ก็มีงานประมาณนี้แหละค่ะ มื้อนี้นะ
ญาติท่านผู้ดูแลระบบนะคะ ส่งงานสายไปนิดนึงค่ะ ญาติท่านผู้ดูแลระบบนะคะ ส่งงานสายไปนิดนึงค่ะ ยางตรงนี้ประมาณ 7-8 ไร่ <laughs> ลงไปก็จะปลูกอ้อยอีกค่ะ เพราะว่ามีนำกันค่ะ ตรงนี้เนาะเป็นนาเฮา
ลืมไปว่ามื้อนี้ยังบ่ได้ส่งงานคลิปยาวเนาะค่ะเนาะ ส่งเฉพาะคลิปสั้น <laughs> งานยายไลก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าปลูกยางก็สิประมาณ 20 ต้นบ่ ประมาณนี้ค่ะยายไลจะเอายางมาปลูกแซมเนาะ พื้นที่ตรงนี้เคยปลูกยางไปแล้วค่ะ ยายไลก็จะเฮ็ดงานค่ะ มาสวนยางแหละ นี่ค่ะ เห็นบ่ สวนยาง แล้วก็สวนมันอยู่นำกันค่ะ สวนมันอยู่บนนะ <laughs> เข้าใจเกษตรกรค่ะ เกษตรกรเวลาเขาไปซื้อปุ๋ย <laughs> ไปซื้อปุ๋ยไปซื้อ ลืมไปว่ามื้อนี้ยังบ่ได้ส่งงานคลิปยาวเนาะค่ะเนาะ ส่งเฉพาะคลิปสั้น <laughs> งานยายไลก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
ยางตรงนี้ประมาณ 7-8 ไร่ <laughs> ลงไปก็จะปลูกอ้อยอีกค่ะ เพราะว่ามีนำกันค่ะ ตรงนี้เนาะเป็นนาเฮา
บ้านยายไลเอิ้น
กลมันหรือขุดมันเป็นคำเว้าคำเดียวกันค่ะ แต่เป็นคำเว้าของคนละคนไทบ้านเฮาค่ะ พื้นที่ที่เดียวกัน ได้ทั้งมันได้ทั้งยางแล้วก็ได้ทั้งอ้อยค่ะ ข้างล่างลงไปอีกเนาะ พื้นที่ที่ปลูก
ชุดทำงานกะขออนุญาตนะคะ ชุดทำงานก็จะเป็นชุดแบบเก่าๆเดิมๆเนาะสีเสื้อก็จะประมาณเก่าๆเนาะ เป็นอย่าง
คนไทบ้านเฮาค่ะ พื้นที่ที่เดียวกัน ได้ทั้งมันได้ทั้งยางแล้วก็ได้ทั้งอ้อยค่ะ ข้างล่างลงไปอีกเนาะ พื้นที่ที่ปลูก
มันหมูเพิ่นงามงามเนาะมันเฮาก็ทำนี่แหละค่ะ <laughs> ค่ะ ก็มีงานประมาณนี้แหละค่ะมื้อนี้เนาะ
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน <laughs> จับมือเดินสู่ฝั่งฝันนำกันจ้า
เก็บมันค่ะ มาเก็บมัน แล้วก็บอกว่าปีนี้บ่ปลูกมันหรอกค่ะ พื้นที่ตรงนี้ประมาณงานกลัวๆนี่แหละค่ะ
มาสวนยางแต่ มาขุดมัน <laughs> พื้นที่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้วยกันก็เลย
เนี่ย ลืมตั้งกล้องตอนที่ เก็บมันตอนแรกนะคะ มึงมันยายไลพี่น้อง ค่ะ อังนะ <laughs> เข้าใจเกษตรกรค่ะ เกษตรกรเวลาเขาไปซื้อปุ๋ย <laughs> ไปซื้อปุ๋ยไปซื้อ
คนไทบ้านเฮาค่ะ พื้นที่ที่เดียวกัน ได้ทั้งมันได้ทั้งยางแล้วก็ได้ทั้งอ้อยค่ะ ข้างล่างลงไปอีกเนาะ พื้นที่ที่ปลูก
ถ้าปลูกยางก็สิประมาณ20 ต้นบ่ ประมาณนี้ค่ะยายไลจะเอายางมาปลูกแซมเนาะ พื้นที่ตรงนี้เคยปลูกยางไปแล้วยางเป็นหยังคือมีสวนมันเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าสวนมันกับสวนยางอยู่น้ำกันค่ะ นี่ยางยายไลค่ะเนาะ พูดรถตะหนอมจอดอยู่พุ่นค่ะ ตอนนี้ไม่
คนไทบ้านเฮาค่ะ พื้นที่ที่เดียวกัน ได้ทั้งมันได้ทั้งยางแล้วก็ได้ทั้งอ้อยค่ะ ข้างล่างลงไปอีกเนาะ พื้นที่ที่ปลูก
ลืมไปว่ามื้อนี้ยังบ่ได้ส่งงานคลิปยาวเนาะค่ะเนาะ ส่งเฉพาะคลิปสั้น <laughs> งานยายไลก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าปลูกยางก็สิประมาณ20ต้นบ่ ประมาณนี้ค่ะยายไลจะเอายางมาปลูกแซมเนาะ พื้นที่ตรงนี้เคยปลูกยางไปแล้วค่ะ มันหมู่เพิ่นงามงามเนาะ มันเฮาก็ส่ำนี้แหละค่ะ <laughs> ค่ะ กะมีงานประมาณนี้แหละค่ะมื้อนี้นะ ชุดทำงานกะขออนุญาตนะคะ ชุดทำงานก็จะเป็นชุดแบบเก่าๆเดิมๆเนาะ สีเสื้อก็จะประมาณเก่าๆเนาะ เป็นอย่าง
ที่เฮาแปลงเดียวแต่เฮาปลูกหลายอย่างนะแม่คะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ดูแลระบบที่นำส่งอุไรสอน
สวนยางเนาะ เพื่อนๆก็สิสับสน <laughs> มาสวนยางปีที่แล้วนะ เพราะว่าไปซื้อปุ๋ยมาใส่ยางบ้าง ใส่ข้าวบ้างนะ <laughs> ก็เลยได้เสื้อมาค่ะ ก็เลยเห็นเป็นชุดทำงานชุดเก่าๆ ชุด
ญาติท่านผู้ดูแลระบบนะคะ ส่งงานสายไปนิดนึงค่ะ ยางตรงนี้ประมาณ 7-8 ไร่ <laughs> ลงไปก็จะปลูกอ้อยอีกค่ะ เพราะว่ามีนำกันค่ะ ตรงนี้เนาะ เป็นนาเฮา
ถ้าปลูกยางก็สิประมาณ20ต้นบ่ ประมาณนี้ค่ะ ยายไลจะเอายางมาปลูกแซมเนาะ พื้นที่ตรงนี้เคยปลูกยางไปแล้วค่ะ เก็บมันค่ะ มาเก็บมัน แล้วก็บอกว่าปีนี้บ่ปลูกมันหรอกค่ะ พื้นที่ตรงนี้ประมาณงานกว่าๆนี่แหละค่ะ เนี่ย ลืมตั้งกล้องตอนที่เก็บมันตอนแรกนะคะ เบิ่งมันยายไลพี่น้องค่ะ
ถ้าเฮาบ่ได้ใส่ใจดูแลก็จะประมาณนี้แหละค่ะ รับหมากรับผลก็ได้แบบนี้แหละเนาะ <laughs> กะขอบคุณเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ขออนุขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน <laughs> จับมือเดินสู่ฝั่งฝันนำกันจ้า
ลืมไปว่ามื้อนี้ยังบ่ได้ส่งงานคลิปยาวเนาะค่ะเนาะ ส่งเฉพาะคลิปสั้น <laughs> งานยายไลก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
ถ้าเฮาบ่ได้ใส่ใจดูแลก็จะประมาณนี้แหละค่ะ รับหมากรับผลก็ได้แบบนี้แหละเนาะ <laughs> กะขอบคุณเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ขออนุเดิมๆค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อนๆค่ะ
เนาะ มื้อนี้มากลนมันค่ะ มาขุดมันค่ะ ชุดทำงานกะขออนุญาตนะคะ ชุดทำงานก็จะเป็นชุดแบบเก่าๆเดิมๆเนาะ สีเสื้อก็จะประมาณเก่าๆเนาะ เป็นอย่าง เห็นเพื่อนๆยางจนได้กรีดค่ะ ตรงนี้ปลูกยามใดยางยายไลก็บ่รอดนะ ปีนี้จะลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ลืมไปว่ามื้อนี้ยังบ่ได้ส่งงานคลิปยาวเนาะค่ะเนาะ ส่งเฉพาะคลิปสั้น <laughs> งานยายไลก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เห็นเพื่อนๆยางจนได้กรีดค่ะ ตรงนี้ปลูกยามใดยางยายไลก็บ่รอดนะ ปีนี้จะลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ <laughs> คือไอ้เวชภัณฑ์อีหยังต่างๆ ที่เกี่ยวกับเกษตรกรนะคะ เพิ่นก็ให้กำลังใจไอ้คนที่ไปซื้อปุ๋ยคือได้ให้เสื้อมา <laughs> ยายไลก็ได้หลายโตค่ะเนาะ บ้านยายไลเอิ้นกลมันหรือขุดมัน เป็นคำเว้าคำเดียวกันค่ะ แต่เป็นคำเว้าของคนละ บ้านยายไลเอิ้นกลมันหรือขุดมัน เป็นคำเว้าคำเดียวกันค่ะ แต่เป็นคำเว้าของ